ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับเปิดแคมเปญสลากออมทรัพย์ธกส.ชุดมั่งมีทวีโชคนะครับฝาก100ลุ้น10ล้านบาทนะครับ100บาทคุณมีค่ามีโอกาสลุ้น10ล้านบาทด้วยกันนะครับเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันอายุการรับฝากของสลากชุดมั่งมีทวีโชคนะครับอายุรับฝาก1ปีมีโอกาสถูกถึง12ครั้งด้วยกันนะมีโอกาสลุ้น12ครั้งครบกำหนดรับดอกเบี้ย 0.25% ต่อปีแม้ดอกเบี้ยจะไม่หวือหวาแต่เน้นการฝากแล้วลุ้นนะครับลุ้นรางวัลนะครับมั่งมีทวีโชคสลากชุดนี้นะครับจะเริ่มฝากในเดือนกรกฎาคมนะครับช่วงที่1จองผ่าน A-Mobile Plus วันที่19ถึง28มิถุนายน2566นะครับแล้วก็นำเงินเข้าบัญชีฝากก่อน 21 นาฬิกาของวันที่2กรกฎาคม2566ธนาคารจะหักเงินเพื่อฝากสลากอัตโนมัตินะครับในวันที่3กรกฎาคม2566นั่นเองนะครับเพราะนั้นอย่าลืมนะเวลาเราเข้าไปจองแล้วนะครับอย่าลืมเอาเงินเข้าไปด้วยเดี๋ยวเขาจะหักให้ ช่วงที่2นะครับ สำหรับลูกค้าเงินฝากออมทรัพย์ทวีโชคนะครับฝากผ่านธกส.สาขาและผู้ที่จองผ่าน A-Mobile Plus แต่ไม่สามารถหักเงินฝากได้ก็สามารถติดต่อธกส.สาขาและฝากเงินตั้งแต่วันที่3ถึง11กรกฎาคม2566ได้เลย ช่วงที่3สำหรับลูกค้าเงินฝากออมทรัพย์ทวีโชคนะครับแล้วก็ลูกค้าเกษตรกรและลูกค้าทั่วไปนิติบุคคลส่วนราชการที่มีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทยนะครับ ฝากผ่าน A-Mobile Plus ธกส.สาขานะครับต่างๆนะตั้งแต่12กรกฎาคม2566เป็นต้นไปปิดรับฝากเมื่อเต็มวงเงิน 100,000 ล้านบาทเพราะนั้นอย่ารอช้านะครับใครสนใจลุ้นโชคก็ไปรอได้เลยเดี๋ยวไปดูกันว่า สลาก1หน่วยมีสิทธิ์ตรวจรางวัลนะครับถึง12งวดนะครับแต่ละงวด เดือนละ1งวดนะครับเดือนละ1ครั้งนะครับซึ่ง จำนวนรางวัลนะครับมีมูลค่ารวม เป็นบาทนะเป็นเงินบาทกว่า 66,990,000 บาทนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่ารางวัลมีอะไรบ้างรางวัลที่1แบบเสี่ยงหมวดนะครับ1รางวัล10ล้านบาทนี่ถือว่าเป็นรางวัลใหญ่ที่หลายคนตั้งตารอรางวัลที่1แบบต่างหมวด99รางวัลนะครับรางวัลละ 10,000 บาทรางวัลที่2หมุน3ครั้งนะครับ รางวัลละ300บาท ไม่ใช่รางวัลละ300บาท300รางวัลรางวัลละ 5,000 บาท รางวัลที่3หมุน10ครั้งจำนวน 1,000 รางวัลนะครับรางวัลละ 2,500 บาท รางวัลที่4หมุน20ครั้งจำนวน 2,000 รางวัลรางวัลละ 1,000 บาทรางวัลที่5หมุน100ครั้งจำนวน 10,000 รางวัลรางวัลละ500บาทรางวัลเลขท้าย4ตัวหมุน1ครั้งจำนวน 100,000 รางวัลรางวัลละ50บาทรางวัลเลขท้าย3ตัวหมุน2ครั้งจำนวน2ล้าน รางวัลนะครับรางวัลละ20 บาท รวมรางวัลสูงสุดต่องวดนะครับ 2,113,400 รางวัลด้วยกันนะครับรวมเป็นมูลค่านะครับ 66,990,000 บาทออกรางวัลในวันที่ 16 ของทุกเดือนออกครั้งแรกวันที่ 16 กรกฎาคม 2566 ยกเว้นเดือนมกราออกวันที่ 17 นะครับใครสนใจใครเล็งอยู่นะครับใครเล็งฝากสลากอยู่แล้วก็เป็นสายออมเงินในการฝากสลากลุ้นรางวัลนะครับก็อย่าพลาดเด็ดขาดนะครับ ก่อนจากกันนะครับฝากกันไว้หน่อยข้อมูลดีๆจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมาตรการป้องกันความเสี่ยงและปิดช่องโหว่ภัยทางการเงินทุกรูปแบบจะทำให้คุณนะครับปลอดภัยและก็ลดการสูญเสียนะครับเงินได้ทุกช่องทางเลยหนึ่งเลยนะครับข้อกำหนดงดส่งลิงก์ผ่าน SMS อีเมลนะครับรวมถึงลิงก์ขอข้อมูลสำคัญเช่นชื่อผู้ใช้งานรหัสผ่านหรือเลขบัตรประจำตัวประชาชนผ่านโซเชียลมีเดียนะครับซึ่งจะเริ่มกุมภาพันธ์ 66 นะครับเสร็จทุกแห่งมิถุนายน 66 นะครับ ปิด SMS นะครับและเบอร์ call center ที่แอบอ้างเป็นธนาคารปิดเว็บไซต์หลอกลวงนะครับรวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วเสร็จแล้วทุกแห่งนะครับจำกัด 1 บัญชีใช้งานกับ Mobile Banking ได้เพียง 1 อุปกรณ์ต่อ 1 ธนาคารเสร็จทุกแห่งมีนาคม 2566 นะครับเพราะนั้นถ้าใครเจอลิงก์แปลกปลอม SMS อีเมลนะครับขอข้อมูลสำคัญอ้างตัวว่าเป็นสถาบันทางการเงินต่างๆย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ลิงก์เหล่านั้น อาจจะเป็นลิงก์ของมิจฉาชีพห้ามคลิกห้ามกรอกข้อมูลห้ามให้ข้อมูลเหล่านั้นเด็ดขาดนะครับห้ามติดตั้งด้วยนะ เพราะนั้นห้ามติดตั้งเลยแล้วก็แจ้งเตือนบน Mobile Banking ก่อนทำธุรกรรมทุกครั้งและให้ผู้ใช้ประเมินการตระหนักรู้ต่อภัยทุจริตเป็นระยะนะครับซึ่งจะเริ่มแล้วมีนาคม 2566 เสร็จทุกแห่งมิถุนายน 2566 ปรับปรุงระบบการรักษาความปลอดภัยบน Mobile Banking ให้อัปเดตสม่ำเสมอจะช่วยลดนะครับการแฮ็กการเข้าไปนะครับ การที่มิจฉาชีพนะครับ รีโมทคอนโทรลเข้ามานะครับเริ่มกุมภาพันธ์ 66 เสร็จทุกแห่งมีนาคม 66 ยืนยันตัวตนขั้นต่ำนะครับด้วยสแกนใบหน้าเมื่อเปิดบัญชีแบบไม่ได้ไปสาขาเปลี่ยนวงเงินหรือโอนเงินมูลค่าสูงนะครับก็สแกนใบหน้ามันจะช่วยป้องกันอย่างน้อยนะครับถ้าเกิดมีใครรีโมท เครื่องเข้ามาที่ตัวมือถือนะครับ แล้วมันจะโอนเงินที่มีมูลค่าสูงๆเนี่ยมันก็ต้องใช้ใบหน้าใช่ไหมถ้าเกิดเรารู้ทันนะครับ รู้ทันเราก็ไม่ให้ใบหน้ามันก็จะลดการสูญเสียวงเงินที่มีมูลค่าสูงนะครับกำหนดเพดานวงเงินการถอนการโอนสูงสุดต่อวันให้เหมาะสมกับความเสี่ยงของกลุ่มผู้ใช้บริการแต่ละประเภทนะครับเริ่มกุมภาพันธ์ 66 เสร็จทุกแห่งมิถุนายน 66 มันจะทำให้นะ คุณสูญเสียได้น้อยลงเรียกว่าจำกัดวงเงินความเสียหายจากที่เสียหมดบัญชีเป็นแสนนะครับอาจจะเสียแค่หลักพันอะไรประมาณนี้นะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ต้องมีสตินะครับทุกครั้งนะในการใช้บริการและจำไว้เสมอว่าธนาคารไม่ได้ขอข้อมูลส่วนตัวคุณผ่านทางโทรศัพท์ หรือให้คุณติดตั้งดาวน์โหลดนะครับแอปพลิเคชันแปลกปลอมแอปพลิเคชันอะไรก็ไม่รู้นะครับหรือกดลิงก์เพื่อกรอกข้อมูลอันเนี้ย ธนาคารไม่มีแน่นอนเพราะนั้น อย่านะถ้าเจอพวกนี้ปิดทันทีอย่าไปสนใจนะครับแล้วก็เช็คให้ดีก่อนโอนหนึ่งในอีกส่วนหนึ่งที่หลายท่านนะครับก็ เรียกว่าก่อนโอนปุ๊บแล้วไม่ได้ดูชื่อนามสกุลดีพอนะโอนไปให้ใครก็ไม่รู้แล้วก็ต้องมานั่ง แจ้งความเพื่อ ขอเงินคืน เสียเวลาเพราะนั้นก่อนโอนเงินไปบัญชีไหน ดูชื่อนามสกุลให้ดีแล้วก็กดจำนวน ออกจำนวนเงินนะครับให้ดีนะอย่าระวังด้วยการกรอกศูนย์เกินไปนะครับเพราะนั้นมีสติทุกครั้งก่อนกดโอนนะครับและ3เรื่องที่ต้องรู้กับพรก.มาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีซึ่งมีผลบังคับใช้นะครับ 1. เมื่อถูกหลอกหรือมีเหตุสงสัยว่าตกเป็นเหยื่อให้รีบดำเนินการดังต่อไปนี้เช่นกรณีหลอกลวง call center หรือแอปดูดเงินต่างๆนะครับ 1. แจ้งธนาคารทันทีผ่านเบอร์ศูนย์รับแจ้งเหตุฮอตไลน์หรือที่สาขาเพื่อให้ระงับเหตุชั่วคราว ช่วยตัดตอนเส้นทางทางการเงินได้นะครับ 2. แจ้งตำรวจอย่างรวดเร็วผ่านออนไลน์หรือท้องที่ใดก็ได้นะครับเพราะธนาคารระงับธุรกรรมชั่วคราวได้ไม่เกิน 72 ชั่วโมงโดยตำรวจจะแจ้งให้ธนาคารทราบเพื่อระงับธุรกรรมต่อไปก็จะช่วย เรียกว่า ระงับอย่างทันท่วงทีก่อนที่มันจะโอนเงินไปบัญชีม้า2ม้า3นะครับ